ฝัดโลด้า เออใครอยากดูคลิปฝัดโลด้ามั่งเดี๋ยวว่าไปถาม
PAJO ขอที่สามนะคะ
ผู้ผู้หญิงเหรอผู้หญิงเหรอเหรอ
ใช่จ้า
ว้าวอยู่ไหนอะครับ
อยู่ข้างๆPAJO เนี่ย
เผยเผยตัวได้ไหมเผยตัวได้ไหมไม่ยิงไม่ยิง เผยเผยเผยตัวได้ไหมครับเอ้ยผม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 ไม่เธอที่หนึ่งเลยก็ได้นะอยู่ไหนอะครับอยู่ไหนดิ้นเลยดิ้นเลยPAJO ดิ้นเลย
เดี๋ยวเดินไปหานะหมวกสีแดง
โอเคได้ครับได้ครับ อุ้ย
เฮ้ยPAJO ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยว เอฟ พี ดี ไว้ให้ยิงไม่เป็นค่ะเก็บได้มา
โอ้ได้ ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะปกป้องเธอตอนที่หนึ่งเองจัดไป โอเคเอาเรื่อง ผมผมรออยู่นี่ครับมาตัวละครเอ้ยตัวละครเป็นไงบอกผมด้วยนะ เสียวเสียว ผู้หญิงวะเอ้ยผู้หญิงยิงวะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลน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  ผู้หญิงโอเค ปกป้องเธอเองจำไว้ เอาแล้วแรงไงไอ้สัส
วิ่งมาแล้วนะ
โอเคครับโอเค บริเวณไหนครับ โอเคนี่บ้านนี่บ้าน
ใช่ค่ะใช่
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาร่วมมือกันดีกว่าครับ โอ้ยแกงเกลครับขอบมาก
แหมแหมป๋าแหมป๋าตั้งตั้งแต่ในทองทองแล้วนะ
ขอบคุณค่ะ ขอที่สามค่ะไม่ขอเยอะ
เฮ้ยผมให้ที่หนึ่งเลยเฮ้ยพวกมึงอะว่าไงวะให้ที่หนึ่งหรือเปล่า ไปทางนี้ดีกว่า พร้อมพี่ฟ้าแน่โอ้โห เฮ้ย เอ ไอ เอาป้องเดียวเลยโอ้โหเรานี่ไม่ดีเลยนะ เธอเธอมานี่เธอ <laughs> อ้าวเธอหาย เธอหายไป ทับทิมทับทิมอยู่ไหนครับ
อยู่ข้างหน้าจ้ะ
ผมพาเธอถ้าผมพาเธอที่หนึ่งผมขอเฟซนะ <laughs> เราระวังคนด้วยนะนี่นี่ตามผมมาตามผมมา ตามมาตามมาเธอ เราจะพาไอ้ <laughs> เราเล่นเราเล่นเราเล่นนะโห user มันก็แค่ entertain คนดูให้มาแบบให้คนดูชอบอะไรอย่างเงี้ย เชื่อใจป่าดิเฮ้ย ไออาจจะฟ้องเลยมึง ผมอยู่นี่นะผมอยู่นี่นะอย่ายิงอย่ายิง อยู่ไหนวะ เธอเธอเดี๋ยวถ้ามีคนยิงเราเธอกระโดดกระโดดรับลูกกระสุนแทนเราเลยนะ
ได้เลยค่ะ
จัดไป
ขอที่สามก่อนนะ
ได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวจัดไป
ขอบคุณค่ะ
กระโดดกระโดดรับลูกกระสุนแทนแทนผมได้นะ เป็นไงแมนแมนปะล่ะ
ออกแล้ว
ผมแมนปะล่ะ แมนสับ เธอเธอใจเย็นนะไม่ต้องเข้าไปบวกนะ หนึ่งสอง สามสี่อีกสองคน คนชื่อครับพิมพ์ยังอยู่ ขาดอีกแค่สองคน ผมรู้แล้วอยู่ไหนหมดโอเคเธอเธอเธอยังอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนเธอ
แอบอยู่ในพุ่มหญ้าแล้วเนี่ย
โอเคโอเคแอบไปนะ ผมรู้จุดหมดแล้วนะครับ
ยิงบาโจเลยได้ไหมอาจจะได้ที่สามเลย
ใจเย็นใจเย็นเธอ ใจเย็นนะเธอ
จ้าจ้า
อย่ายิงนะมันเหลือแค่คนเดียวแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันอยู่มันอยู่เธอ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 นอนแอบไปนะ ไหวบ้างถ้าไม่ไหววิ่งมาหาผมนะ
ไว้จ้าไว้
ผมรู้แล้วมันอยู่ไหน อยู่บนตึกอ่ะ เธอเธอเธอเลื่อนรถเปล่าอยู่ในบริเวณปะ
รถจ้าเลื่อนรถ
วิ่งมาวิ่งมาหาผมวิ่งมาหาผมเห็นปะผมนั่งอยู่เนี่ยวิ่งมาวิ่งมายืนวิ่งมาเลยครับยืนวิ่งมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องอยู่รอดด้วยกันสองคนก่อนเขาอยู่บนตึกเขาอยู่บนตึกเธอเธอมันอยู่บนตึก แอบไว้เธอแอบไว้โอ้ยเธอเธออย่าเบียดเราเดี๋ยวเธอเธอ เออแผนสองหนึ่งสองเธอ สองหนึ่งสองสองหนึ่งสองเดี๋ยวเราทำอะไรให้ดู
อะไรคือสองหนึ่งสองไม่เข้าใจ
อุ้ยเธอมันมาแล้ว เธอเธอเธอต้องปกป้องแล้วนะเธอเธอเธอแอบไปเธอ มันเจ็บมันเจ็บเธอมันเจ็บมันมันมันเลื่อนรถมันเลื่อนรถเดี๋ยวรอรอรอยิงมันนะเดี๋ยวเธอโผล่ขวาเดี๋ยวเราโผล่ซ้ายนะโอเคปะ มันเจ็บเธอเธอมันเจ็บเลื่อนมันลดเลื่อนมันลด ไหวหรือเปล่าเว้ย แอบไว้เธอเธอเธอระวังเลื่อนรถนะถอยไม่ไหวถอยมานะ นั่นน่ะเขาเขาอยู่ในกล่องเห็นปะในกล่อง airdrop อ่ะ
เห็นแล้วจ้าเห็นแล้ว
อ่าอ่าเดี๋ยวก็มาแล้วเดี๋ยวก็มาน่าน่าจะเลื่อนรถอยู่ เธอเธอเธอระวังลงหัว อ้าวเธอเขาตายแล้วอ่ะเดี๋ยวเรามาต่อยกันไหมเอ้ย เอาเธอเอ้ยเดี๋ยวผมถามคนดูแป๊บนึงนะ user เราให้เขาที่หนึ่งหรือว่าเราเอาที่สองดีเดี๋ยวถามแป๊บนึงนะถามคนดูก่อนว่าว่าให้ที่หนึ่งดีไหม เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะสักครู่นะเธอคุณคุณชื่ออะไรครับเนี่ย ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
ชื่อโบจ้ะ
ชื่อโบอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
สามสิบแล้ว
โอเคครับ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวอายุครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ user ที่หนึ่งดีป่ะ เออนี่นี่เล่นบ้านเล่นอะไรครับเนี่ย
เล่นบ้านจ้ะ
อ่ะเดี๋ยวผมเสียสละให้ก็ได้ ยิงผมเลยก็ได้ครับยิงผมเลยก็ได้ ผมอยากให้เคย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 ที่หนึ่งไหมเคยที่หนึ่งไหมคุณโบ
ยังเลยจ้ะ
อ่าอ่าโอเคนี่คือของขวัญจากผมเลยอ่ะยิงผมเลยครับยิงผมเลยยิงผมเลย ยิงผมเลยครับยิงผมเลย ไปผมเลยก็ได้
ขอบคุณค่ะ
โอเคครับผม เย้แค่หล่อเลย นี่เป็นไงหล่อสัตว์รัสเซีย เพื่อผู้หญิงทำได้ทุกอย่างเจเค